รุ่นใหญ่พาซ่า
ไอ้โรคต้อกระจกจริงๆแล้วมันคืออะไรได้ยินมานานแล้วความเข้าใจของคนทั่วไปก็เข้าใจว่ามีฝ้าๆที่ลูกตาแค่นี้ถูกไหมฮะ
ขอเอาอุปกรณ์มาช่วยอธิบายได้ไหมคะ
เอาได้ได้เลย นี่แทนลูกตาเรา
ใช่ ถ้าเราดูตาคนเราเนี่ยค่ะไอ้ตัวต้อกระจกเนี่ยค่ะมันคือเลนตาที่อยู่ด้านหลังไอ้เลนตาเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันใสดีแต่มันโตทุกวันพอมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีพออายุเกินหกสิบไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มขุ่นกลายเป็นสีเหลือง
ฮะ โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติ
หลีกเลี่ยงไม่ได้โอ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่
้
ถ้าเราปล่อยไว้คนไข้จะมองอะไรไม่เห็นเลยก็คือที่เขาเรียกว่าตาบอดอะค่ะ
โอ้โห
มีอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้มันเป็นเร็วมากกว่าปกติเนี่ยโดยงานวิจัยเองเนี่ยเราเชื่อว่าบุหรี่เนี่ยชัดเจนแล้วก็รังสี
อ่า
ยู วี ค่ะบ้านเราแดดแรงเราพบว่าคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดทำนาทำไร่เนี่ยเป็นต้อกระจกเร็วกว่าคนในเมือง
พี่บุญโทนมีปัญหาเรื่องสายตาไหมฮะ
สั้นร้อย
อย่างนี้ถือว่า
ใช่
โอเคไหมครับ
คือจริงๆตอนแรกอะถามคุณบุญทนไปแล้วว่าเอ๊ะเริ่มใส่แว่นตอนอายุเท่าไหร่บุญทนบอกว่าใส่แว่นตอนอายุประมาณห้าสิบจริงๆแล้วถ้าใส่แว่นตอนที่อายุเลยประมาณยี่สิบไปแล้วเราค่อยมาใส่แว่นทีหลังเนี่ยแสดงว่าเลนส์น่ะมันเปลี่ยนแปลงตัวเองกำลังจะเป็นต้อกระจกเวลาที่เรากำลังจะเป็นต้อกระจกเนี่ยอาการเริ่มต้นเนี่ยก็คือค่าสายตามันเริ่มเปลี่ยนถ้าเราใส่แว่นวัดแว่นค่าสายตามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าใส่แว่นแล้วมันก็ยังไม่ชัดเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปวัดแว่นร้านแว่นบอกว่าเนี่ยมันไม่ชัดแล้ววัดยังไงก็ไม่ชัดอันนี้จะต้องผ่าตัด
อืม ครับ เวลาเป็นเป็นทีละข้างหรือเป็นพร้อมกันครับ
เป็นพร้อมกันเพราะต้อกระจกมันเป็นความเสื่อม
อุ้ย
ทำผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยเป็นเลเซอร์ไหมบางทีเขาจะสับสนกับเลสิกอะค่ะต้อกระจกเราทำข้างในใช่ไหมคะแต่เวลาเรายิงเลสิกเรายิงที่กระจกตาข้างหน้า
ฮะ ครับ อ่า
นั้นในคนที่อายุน้อยๆแล้วมีสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงอยากจะแก้ค่าสายตาเราจะไม่ไปยุ่งกับเลนส์เพราะเลนส์ยังใสอยู่เราก็จะมายิงเลสิกข้างหน้าแก้ค่าสายตาที่ด้านหน้า
คุณหมอยิงตรงตรงตาดำหรือตาขาวฮะ
ตาดำค่ะตาดำ
อุ้ยตาดำเลยเหรอ
ตาดำก็คือกระจกตาที่เราเห็นเป็นสีดำก็คือม่านตาคนเราเป็นสีดำม่านตาอยู่ข้างในค่ะ
ครับ ครับ
คือเราจะเปิดเขาออกมา
ถ้าเป็นเลสิกอะค่ะมันจะมีตัดเปิดกระจกตาแล้วยิงเลเซอร์แล้วปิดกลับคืนเข้าไปแต่ถ้าเป็นต้อกระจกต้อกระจกเราไม่เปิดนะคะ เวลาผ่าก็คือเราเจาะรูค่ะแผลเล็กๆจิ้มเข้าไปในสามมิลแผลไม่เกินนี้แล้วตอนนี้ขนาดเล็กสุดก็คือ สองจุดสอง
ขนลุก
มิล
เจาะไปลูกตา
สองมิลเองนะสองมิลเล็กนิดเดียวใช
ตาดำเนี่ยนะตาดำเนี่ย
เหมือน่เวลาผมดูหนังไอ้เนี่ยฮอลลีวูดอะที่มันชอบ
ค่ะ
อ่า
เอาเหล็กทิ่มไปอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ยขนลุก
ใช่ แต่เราฉีดยาชาแค่ไม่เจ็บแล้วค่ะ แล้วก็จะมีหัวอัลตราซาวด์เข้าไปแล้วก็ไปเจาะดูดไอ้ตัวต้อกระจกที่อยู่ข้างในค่ะเราจะใช้อัลตราซาวด์เนี่ยเป็นตัวสลายต้อให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ดูดออก
แล้วเลนส์ใส่ไปยังไงฮะ
เลนส์ที่เราใส่เราใส่เลนส์พับตัวเลนส์ที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยขนาด optic ของมันเนี่ยกลมๆเนี่ยประมาณหกมิลแล้วเราจะมีตัวพับครึ่งหนึ่งก็แผลสามมิลก็ใส่เข้าไปแล้วไปกางข้างในใช่
อ๋อ หกมิลพับแล้วสามมิลแล้วก็ใส่เข้าไปโอ้โห
ใช่
ถ้าเกิดเราผ่ามันจะแบบกลับมาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
พอเราผ่าเสร็จใช่ไหมคะเลนส์ที่เราเปลี่ยนจากที่ขุ่นๆเนี่ยมันใสปิ๊งแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เท่าตอนเด็กๆเลย
รุ่นใหญ่พาซ่า